แพ้เธอไปไสมา
ไปเปลี่ยนยาง
เอาอีตรงเขาก็ตื่นบ่บ่ได้เอาอีตรงไปนำติ
บ่
แม่ละจนฝันแม่แม่กินยาแก้แพ้แล้วมานอนบ่เมียกูได้ยินเสียงรถบัสกูฝันว่ามึงฝันว่ามึงสตาร์ทรถบัสแล้วออกไปเลยว่าท่ากูพะนะ
ไปเปลี่ยนยางมา
พอกระตื่นบางเที่ยงแม่กูลดเงินเจ้าของบางหาโมงกว่านี่แม่ โทรหาผู้ใดบางหันลูก
มาหาเจ้าภาพ
เจ้าภาพบ้านใด
บ้านขาว
บ้านขาวใสเดี๋ยวนี้
ขาวตำบลนาคาอำเภอเมียงจังหวัดอุดร
เอามีอยู่ติคือบ่เคยได้ยินจักเที่ย
ตรงข้ามตลาดผานาคานี่
โทรหาเพิ่นเฮ็ดหยัง
จะไปเซ็นสัญญา
ป๊าดไปเซ็นสัญญากับผู้ใด
น้ำตรง
เธอจะไปเซ็นสัญญาเองอ่ะ
แม่น
หัวหน้าไปไสหมด
หัวหน้าผู้หนึ่งอยู่ขอนแก่นหัวหน้าผู้หนึ่งสิไปอีเวนต์ หัวหน้าแพ้เลยสิไปเซ็นเอง
ผู้ถือหุ้นห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สิไปเซ็นเอง
แม่น
เกิดว่าเงินมัดจำมันสูญหายเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอาคอยเป็นผู้เอาเดี๋ยวหัวหน้าโน้ตโทรมา
เออคุยเลย
ฮัลโหลครับ โอ้ครับครับ ครับ ไม่ได้ไปแล้วท่าน
เป็นหยัง
นี่หัวหน้าโน้ตให้ครู่โจไปแล้วครู่โจอยู่อุดรแล้ว
อ๋อเพิ่นอยู่ไกลกว่า
เออมันอยู่ไกลกว่าพอดีเราก็จะไปล้างรถบัส
งานวันที่เท่าใดนี่ลูก
อยากว่าท่านได้ถามกันอยู่ไม่ได้โทรหาเพิ่นซื่อว่าจะไปเซ็น
อืม
เดี๋ยวสัญญาไปไว้เห็นซะว่าจะได้กินเงินมัดจำเลยวะหาสั่งใส่คนเลย มัดจำ
ที่แรกว่าให้กำนันแพไปเซ็นบัดนี้เพิ่นมันมีผู้อยู่ไกลอยู่หันอยู่
อืม
อืมผู้ใดไปเลยก็แล้วดอก
นั่นมัดจำสี่หมื่นเนี่ยว่าจะกินได้ปะ
อืม
กินกรอบนะวะ เปลี่ยนอย่างวันหนึ่งก็เจ็ดพันเก้าคุณนะ เปลี่ยนวันหนึ่งครับ
มันเป็นอีหยังอย่าง
โอ้ยมันบางมันเห็นลวดก็เลยไปเปลี่ยนออกซื้อขอยามันแตก
สิเดินทางไกลมื้ออื่นสิออกจักโมง
เอื้อนออกบ่ายสาม ไปบ่มื้ออื่น ไปน้ำเขาบ่
ก็สิได้ไปตัวสามงานหนึ่งแม่เนาะ
โอ้ยจักสิแล่นไปหยังคือว่าจะบ่ไปมากรุงเทพบัดนี้แม่สิบ่ไปคือวางซั่น เแล่นไปหยัง นอนถามหมู่อยู่นี่เปียง
กูเว้าด้วยความน้อยอกน้อยใจซื่อๆกูเฒ่าแล้วกูก็เลยเครียดง่าย
จะนอกใจน้อยใจเลี้ยงไหน
น้อยใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในบางครั้งที่บ่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยเว้าออกมาซื่อๆแต่ว่าก็ไปคือเก่าหั่นล่ะ
มันมีงานสอดแจ้งอยู่งานหนึ่งอยู่
คิดฮอดลูกฮอดเต้าคือเก่าบ่ไปจั่งใด
งานสอดแจ้งอยู่ข้าง โลตัส
เอออ่านให้พี่น้องฟังกันน่ะล่ะ
อหย่าง
ตลาดอิหยังก็หม้องริมสอดแจ้งอยู่อยุธยานั่นแหม
ตรงข้ามข้างแมคโครอีหยังบุ อยุธยาน่ะ
โรจนะ
โรจนะ แมคโคร
แมคโครโรจนะ
อยุธยา
ตลาดรวยจนเพลิน คันบางหันซื้อตลาดเว้ารวยจนเพลิน
เออ รวยจนเพลินเออ
หมอลำประเด็นสิเล่นสอดแจ้งได้คือตลาดลาวนี่แหม
เออเออ
โอ้พี่น้องกรุงเทพก็ออกมาได้เด้นวนครรังสิตปทุมธานีไปได้หมด
เออ
บ่ไกล
เออ
นิคมโรจนะอยุธยาวันที่สิบเอ็ด
เออ เออนั่นล่ะ สิบเอ็ดอยู่ เอส ซี บี อีหยัง บางซื่ออีหยังเนี่ยล่ะ
ข้างสถานีรถไฟบางซื่อ
เออ
กรุงเทพอันนี้ในเขตกรุงเทพอยู่นี่
อืม วันหนึ่งวันที่ สิบ วันที่สิบอยู่ปลวกแดงสามมื้อ
อ๋อเราจะเดินทางตั้งแต่บ่ายเพื่อที่จะเดินลงไปทางลงไปปลวกแดงเลยใช่ไหม
บ้านไป บ่ายวันที่เก้า
ไปฮอดพุ่นให้มันแจ้งพอดีเด้อล่ะค่อยๆขับไปเด้อ
บ้าติ ออกบ่ายสามไปฮอดพุ่นก็อยู่หกทุ่มตัว
คือบ่กะว่าไปให้ฮอดพุ่นให้มันแจ้งโลด
แม่นแล้วมึงเจ้าได้นอนไหม ก็จะไปนอนยามใดครับไปฮอดยามมื้อเว้นไหม มันก็ฮ้อนแดดตัว
เอ้า มันเป็นหน้าที่ของมึงแม่แพ้ มึงเป็นโชเฟอร์แม่มึงเลือกแล้วแหม
เขาก็เฝ้าไป เฝ้าไปเฝ้านอน
มึงเลือกแล้วว่ามึงมึงเลือกจะสิเป็นโชเฟอร์พาหมู่ไปแม่มึงสิมากายเวลาไปนอนให้หยัง
เอ้า เอ้า ข้อยเป็นผู้ขาเพชรไหนก็ได้ตัวเฝ้าไปฮอดเฝ้านอนเฝ้าหยังตัวเนาะ
มันเป็นหน้าที่ที่เธอเลือกแล้วว่าจะมาเป็นโชเฟอร์ กะว่าไปฮอดพุ่นให้มันแจ้งหูแจ้งตาพอดีจังหูเห็นหม่องอยู่หม่องเซาจังบ่มียุงกัด
โอ้ยเนาะ ก็เฝ้าขาเฝ้าไปนอนที่เจ้าจะข่อยทั้งขับทั้งนอน
เป็นบ้าติสิมาทั้งขับทั้งนอนจังใด
เอ้า การพักผ่อนมันต้องเต็มที่เด้ เออ อย่างนี้ไปมาแม่นหน่อยๆโลได้แม่ สี่ร้อยห้าร้อยโลพุ่นเด้
ขับไปนำพักผ่อนไปนำติ
อืมครับพร้อมนอนพร้อมเฮ็ดไดซั่น
เมื่อยไสก็จอดหันแต่ซั่นก็เข้าปอตอทหม้องหันปอตอทใหญ่ๆที่เฮาไปจอดประชุมปีกายนี่
อยู่ไส
เขาจะจมบ่แพงอยู่แถวโคราชล่ะ ที่มีทางหลังมีต้นสนต้นหยังนั่น้
โอ
เขาเจ้าบ่แพงเลยหมอลำไปจอดอาบน้ำอาบท่าได้สบายเป็นปอตอทใหญ่อยู่แถวโคราชล่ะแม่จำบ่ได้มันอยู่บ้านใด
เออเออ เออ
จำได้แต่ว่าประชุมมื้อนั้นที่หัวหน้าแอนประชุมแหมแจกเงินผู้ละร้อยแหม
อืม อืม ไปหาอาบน้ำนะเจ้าแต่ตื่นขึ้นมา น้ำบ่อาบนี่มันอยากมายังว่าแต่เห็นหน้าจับโทรศัพท์ถือรถ ไปหาอาบน้ำอาบท่ามันแล้วมันทั่ว
ถามไป ถามกันไปที่ว่าสิมาทายมาหยังนี่
ไป
ถามไปที่ว่าสิมาทายนี่แหม
เจ้า เจ้าบ่ได้ถามเจ้าทายเลยเด้เดี๋ยวนี้ เจ้าต้องถามเด้นี่
ฮะ ถามจะถามจักเที่ยวบ่ว่าขอทายแหน่นี่แหมเดี๋ยวนี้แหม
บ่บ่ถาม เจ้าบ่ถามเลย หาอาบน้ำก็จะไปล้างรถบัสแล้ว
กูอาบแล้วสิไปล้างไส
ล้างตัวกอกน้ำตัวเนาะ ล้างมันมีน้ำตัว อุ้ย
เอาว่ามันจะเอาไปเขาอู้ล้างสิล้างเอาเองมันเถาะ
ประเทศใดเอ๊ะมันสิล้างอะไรให้ล้างอัดฉีดเอารถบัสไปล้างให้เอา ไปถามเจ้าดูเอา พวกนี้ล้างให้เอาล้างอัดฉีดเอารถบัสไปแต่รถกระบะเขาก็ขี้ข้านย่ำนี่เขาหนาว
เอาตีแม่ว่ามันเอารถบัสเขาไปล้างก็ได้
เฮ้ยเขาไปยังไงเนาะ ช่างว่าเสร็จ
อืมเอาเอาละขอบคุณค่ะ
แต่ละมื้อนี่เนาะ